เรื่องของหลักหมุดที่ดินนะครับก็มีประเด็นปัญหามาแล้วนะครับมีคนถามมาเยอะมากนะครับว่ามีการแอบย้ายหลักหมุดที่ดินนะครับมีการแอบย้ายหลักหมุดที่ดินนะครับทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอนะครับจริงๆแล้วเนี่ยหลักหมุดที่ดินเนี่ยเมื่อเจ้าหน้าที่เขามาปักให้แล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้นะครับไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นนะครับฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามนะครับที่เป็นเจ้าของที่ดินหรือเป็นที่ดินข้างเคียงนะครับแล้ว มีคน ทะเลอทะล่านะครับดันเข้าไปหยิบหลักหมุดออกมาแล้วก็ปรับดินถมดินแล้วก็ปักคืนเข้าไปอย่างนี้ผิดกฎหมายนะครับไม่สามารถทำได้นะครับ การที่เราจะขยับหลักหมุดหรืออะไรก็ตามเนี่ยต้องแจ้งเจ้าพนักงานที่ดินนะครับแจ้งที่สำนักงานที่ดินเพื่อมาทำการรังวัดสอบเขตแล้วก็มีการปักหลักใหม่นะครับเราไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นนะครับเราไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองแล้วก็ กรณีที่ใครก็ตามนะครับมีการย้าย แอบย้ายแล้วก็ไปปักขยับ แบบเลื่อนนะบุกรุกล้ำที่ดินคนอื่นอย่างเงี้ยครับแล้วคนอื่นที่รับรู้ได้ว่าตัวเองเนี่ยเคยปักหลักไว้แบบนี้ตอนรังวัดอยู่แบบนี้แล้วอยู่ๆหลักหมุดมันเปลี่ยนขยับมาในที่ดินแนวเขตของเราอะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะ ไปยื่นขอให้ สำนักงานที่ดินเนี่ยทำการรังวัดใหม่นะครับ แล้ว กรณีที่ถ้าเรารู้เราเห็นว่าเขาทำอย่างนั้นจริงๆมีการย้ายหลักหมุดจริงๆเนี่ยสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนจะไปทำแบบนั้นไม่ได้นะครับแล้วกรณีนี้เนี่ยถ้าเราสมมุติว่าเราต้องการที่จะ พัฒนาที่ดินถมดินหรืออะไรก็ตามนะครับก็ถมไปเลยนะครับถมไปเลยปรับไปเลยก็เผื่อๆกะไว้นะครับใช้รางวัดเอกชนบ้างก็ได้นะครับแล้วก็ ถมไปก่อนเพื่อให้รู้แนวเขตนะครับแล้วก็ให้ที่ดินเนี่ยมาทำการรังวัดซ้ำอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักหมุดเดิมเนี่ยมันจะถูกฝังกลบไปเลยแล้วครับเจ้าหน้าที่เขาไม่หาแล้วครับเขาก็ปักใหม่ปักใหม่แล้วก็แก้เลขหลังโฉนดนะครับแก้ว่าแต่ละมุมเนี่ยมีหลักหมุดเลขอะไรนะครับก็จะเขียนที่โฉนดไว้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นวิธีการที่สามารถที่จะ เปลี่ยนหลักหมุดได้ใหม่ได้นะครับโดยที่ท่านไม่ต้องไปยกไปรื้อนะครับเพราะท่านไปยกไปรื้อเมื่อไหร่แล้วเนี่ยท่านไม่สามารถปักได้ตรงตำแหน่งเดิมเนี่ยจะมีปัญหานะครับผิดกฎหมายเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อยากให้ทุกคนทำกันอย่างนั้นนะครับ